สิ่งที่จำแนกได้อย่างแรกเลยนะคะในการดูว่าเป็น1ชุด2ชุดหรือ3ชุดนั่นก็คือจำนวนตัวเลขของโจทย์ที่เขาให้มานะคะถ้าน้องๆสังเกตเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยอนุกรม1ชุดเนี่ยที่เราจะบ่งบอกความสัมพันธ์ได้คือต้องมีตัวเลขสักกี่ตัว
4 ตัว
ถูกต้องอย่างน้อยสุดคือต้อง4ตัว
4 ตัว
ต่อมานะคะประเภทโจทย์อนุกรมกำลัง2กำลัง3และเลขถอดล่างนะคะ ข้อ2ตอบ1 3 6นะคะดูก็ออกแล้วว่ามันคือกำลัง2ตามท้ายถูกต้องปะ1 4 9 16 25และ36นั่นเองนะคะ
ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆไอ้โจทย์เชาไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลขทั้งหมดนะครับ แล้วแต่เราดูความสัมพันธ์เลย อันนี้เป็นความสัมพันธ์แค่ระหว่างหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมครับ
ถูก
ไอ้หลักร้อย เขาคงที่เป็น1หมดเลย
คงที่
อย่างนี้ก็มี ก็คือแยกสังเกตเป็นหลักก็มีนะครับ เป็นทีละหลักก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะข้อ3ตอบอะไรคะ ข้อ3ตอบ4 3 2นะคะข้อนี้คืออะไร เห็นเลขอะไรไหมพี่แผนเพิ่งพูดไป
ใบ้ไปแล้วด้วยจริงๆอ่ะ
พูดไปแล้วอะไรนะ5 5 54คือการสังเกตมันคือกำลัง3ซ่อนอยู่นั่นก็คือ27ซ่อนอยู่ถูกต้องปะ ถ้าเราดูออกมาข้อนี้มันคือกำลัง3คูณ2นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ6กำลัง3คูณ2เท่ากับ432เพราะฉะนั้นตัวเลข27กับ54เนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อยนะคือพอเห็นปุ๊บอะสงสัยไว้ก่อนเลยเอ๊ะมันเกี่ยวข้องยังไงกับกำลัง3ไหมนะแล้วค่อยดูตัวอื่นว่ามันเกี่ยวจริงหรือเปล่า หลายคนจะถามพี่ว่าพี่ข้อนี้โจทย์ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นบทเรียนให้น้องๆที่บอกว่าโจทย์ผิดว่าถ้าเราเห็นว่าโจทย์ผิดอย่าเพิ่งไปบอกว่าโจทย์ผิด ให้คิดวิธีอื่นก่อนนะคะ <laughs> ว่ามันมีหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโจทย์ประเภทอนุกรมเซต